ขวาไว้เบื้องหลังเสมอแล้วเราจะมองเขาว่าอะไรรู้ไหมคะ ไอ้นี่มันแปลก ไอ้นี่มันติด คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ ใช่ ถูกไหม เพราะว่าพวกนี้เขาจะเป็นเรื่องอารมณ์เพราะฉะนั้นเขาจับเรื่องอารมณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดว่าพวกนี้มันอาร์ติสอะมันคุยไม่รู้เรื่องหรอกไม่ต้องคุยกันหรอก เนี่ยเป็นแนวนั้นงั้นมีน้อยอะคนตรงนั้นมีน้อยแต่ถามว่ามีไหมมี แล้วศักยภาพเขาในเรื่องของการเหมาะเขาจะต่างจากเราเพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังบอกว่าคุณจะทำอะไรสมมติครูเองนะเอาครูก่อน จะทำงานกลุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็บอก assignment ว่าต้องทำอะไรมันต่าง คุณเอาสมองซีกซ้ายมานั่งคุยกันคุณได้ความต่างไหม ไม่มีทางคุณเห็นเหมือนกันอะแล้วก็บอกใช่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 เอางี้เลยเอางี้เลย แต่ถ้าคุณได้สมองซีกขวามาแล้วคุณตั้งใจฟังเขาด้วยนะแล้วเปิดโอกาสให้เขาพูดเขาจะพูดไม่เหมือนคุณ แล้วก็จะบอกได้ไม่เหมือนคุณด้วย เพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยคือการ วัตถุประสงค์ของการรู้ว่าใครเป็นซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยเพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกันและใช้ประโยชน์ของสูงสุดจากสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นซีก ปุ๊บ โทษทีค่ะสมองซีกขวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมองภาพกว้างภาพใหญ่ เพราะงั้นเวลาเราคุยกันถึงว่าเราคุยทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างเนี่ยซีกซ้ายทำไงคะ พูดถึง step ขั้นตอนพูดถึงอันนี้เอาจิ๊กซอว์คนนั้นมาทำอย่างนี้แต่ซีกขวาเปล่าเขายืนถอยหลังอยู่ข้างนอกเขากำลังดูว่าทั้งโปรเจกต์มันจะ complete ยังไง เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นเราต้องใช้ประโยชน์มันเพราะงั้นเดี๋ยวต่อไปในอนาคตคุณครูเองทำงานร่วมกันจะต้องรู้ว่าใครซีกซ้ายซีกขวาใช้ประโยชน์ของคนซีกขวาให้มากที่สุดถูกไหมคะเขามีน้อยคนไม่รู้ในห้องนี้มีใครบ้างต้องไปดูเองเดี๋ยวไปดูรายงานผลแต่ในขณะเดียวกันอันนั้นคือครูนะนั่นคือครูนะ แต่ถ้าพูดถึงเด็ก เด็กพวกนี้จะอารมณ์มากถูกไหมเพราะว่าเล็กอ่ะป.1 ด้วยอ่ะ ใช่ไหมการควบคุมอารมณ์อ่ะมันยังทำได้ยากอารมณ์เป็นสิ่งที่ควบคุมยากแม้กระทั่งผู้ใหญ่ถูกไหมเวลาเราโมโหเรายังควบคุมมันยากเลยคราวนี้เด็กอ่ะแล้วเป็นสมองซีกขวาด้วยการควบคุมอารมณ์จะทำได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าในเด็กเล็กๆแล้วเรารู้จากรายงานผลเลยว่าน้องเป็นสมองซีกขวา คุณครูจะเห็นแนวโน้มเลยค่ะความสวิง วันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำวันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำ บอกวันนี้เชื่อวันนี้ไม่เชื่อ มาแบบนี้พรุ่งนี้ทำอีกแบบ อย่างนี้เลยค่ะ ของซีกขวานะคะจะเป็นอย่างนี้แต่ขณะซีกซ้ายมา pattern จะดีค่ะ predict ได้คาดเดาได้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ซีกขวาจะไม่เห็นค่ะ จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างนี้ตลอดเวลา นะคะ โอเคมีคำถามไหมคะเห็นท่าทางดูเหมือนจะมี
ประเมินอย่างง่ายๆว่าใครถนัดซ้ายถนัดขวาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสมอง
ถนัดอ๋อ เป็นความน่าสนใจเราก็เก็บ สังเกตว่าเวลาไปฟังไปสแกนเราถามใช่ไหมคะแล้วอย่าคิดว่าลูกน้องจอยที่สแกนเขากวนนะคะจอยเคยไปสแกนให้คุณตันโออิชินี่แหละ ไปถึงออฟฟิศเลยเพราะว่าเจ้านายสั่ง จริงๆถ้าไม่อยากมาหาจอยคือจอยจะมอง value ของเราค่อนข้างสูงนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่อยากมาหาเราจอยก็ไม่ไปแต่ว่าพอดีอันนี้นายสั่งต้องไปผมปรากฏว่าก็จะถามว่าถนัดคุณตันถนัดซ้ายถนัดขวาคะเด็กจะถามเนาะ คุณตันก็บอกว่าอ๋อผมถนัดขวาค่ะงั้นรบกวนขอมือซ้าย จะสแกนมือซ้ายคะคุณตันก็บอกว่านี่คุณกวนผมอ่ะผมเพิ่งบอกผมถนัดขวาทำไมสแกนมือซ้าย แต่จริงเปล่าระบบข้างในเครื่องอ่ะมันจับเครื่องสแกนซ้ายก่อนแล้วก็ไล่มาน้องเขาก็จะถนัดสแกนด้านนี้ก่อนแต่คนที่ไปที่ศูนย์ทุกคนก็จะบอกถามมือซ้ายมือขวาเพราะคนส่วนใหญ่ถนัดขวาไงทุกคนก็จะพูดว่าถนัดขวาค่ะใช่ไหมแล้วพอถนัดขวาเราก็บอกว่าสแกนงั้นขอมือซ้ายค่ะทุกคนก็จะเอ๊ะไงเนี่ยถนัดขวาแต่ขอมือซ้ายจริงไม่เกี่ยวเราเก็บสถิติของว่าใครถนัดซ้ายถนัดขวา แต่ณวันนี้เรายังไม่เห็น correlation เลยค่ะ เราไม่เห็น correlation ด้วยเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคะ สมัยเด็กๆใครเกิดยุคเดียวกับจอยนะเจนเนี้ยใช้มือซ้ายแล้วถูกตีมาค่ะ
คนใช้มือซ้ายเยอะมากมือซ้าย
ถูกไหม เราถูกตีไหมแล้วทุกวันนี้เราใช้มืออะไรคะ เราจะพิสูจน์ยังไง <laughs> ใช่ไหมคะ validity มันไม่ได้แล้วอะ validity มันไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราเปลี่ยนไปหมดแล้วใช่ไหมณวันนี้ตอนที่คุณบอกจอยว่าคุณถนัดขวาจริงๆคุณอาจจะถนัดซ้ายก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่มี correlation จะหา correlation ไม่ได้ค่ะ จาก data ที่เราได้มาว่ามันมาเกี่ยวข้องกับแนวโน้มสมองซีกซ้ายซีกขวาของคุณไหมแต่จอยจับสมองซีกซ้ายซีกขวาของคุณจากลายผิวค่ะ จากตัวลายผิว แต่จอยก็อยากเห็นว่ามันเป็นไปได้ไหมเพราะงั้นเวลาถามคำถามเด็กๆเนี่ยจอยจะถามคุณพ่อคุณแม่เลยถ้าเขามาแล้วจะสังเกตนะใครเอาลูกเล็กๆมาสแกนกับจอยแล้วเวลาถามว่า น้องถนัดซ้ายไม่ทราบค่ะ คุณแม่ยังไม่ทราบบอกไม่รู้มันใช้สองมือ เราจะเขียนเราจะมีอีกช่องหนึ่งด้วยค่ะว่าใช้สองมือ เราไม่ตัดสินเลยค่ะเราเก็บหมด Data เราจะไม่ตัดสินที่ว่าเขาจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวา นะคะจริงๆถ้าเป็นหมอจิตวิทยาเขาจะบอกเขาจะทำไงรู้ป่ะคะน้องถนัดซ้ายถนัดขาขวาคะเขาไม่รู้ปุ๊บเขายื่นดินสอให้ เด็กจับข้างไหนเขาถือว่าคนอันนั้นเป็นซีกซ้ายซีกขวาค่ะ นะคะแต่ในความเป็นจริงมันไม่เสมอไปมันขึ้นอยู่กับคุณยื่นข้างไหนอีกสมมติว่าเด็กนั่งอยู่อ้าวจริงไหม เอาถ้าคนยื่นไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะสมมติเขานั่งอยู่ข้างนี้ของเด็กอ่ะแล้วเขายื่นอ่ะแล้วเด็กมันก็ต้องเอามือข้างนี้รับอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ถูกต้องจริงๆคุณต้องยืนอยู่ตรงหน้าเด็กแล้วได้โฟกัสของเด็กแล้วก็ยื่นออกไปในระยะห่างที่พอสมควรไม่ใช่ระยะห่างที่ด้านใดด้านหนึ่งของเด็กถูกป่ะซึ่งมันยากมากเพราะฉะนั้นเชิงจิตวิทยามันทำไม่ได้คุณต้องยื่นแบบประมาณอย่างเงี้ยเพื่อให้เด็กยื่นมือของเขาเองออกมาจากด้านใดด้านหนึ่งถูกป่ะ
เด็กแบมือ คน
ไม่จะไม่ทราบ เราไม่เคยเก็บ Data ของเขาขนาดนั้นแต่เราพอสังเกตเห็นด้วยเหมือนกันว่าใช่ค่ะจะเห็นแนวโน้มนั้นแต่ว่าเราไม่เคยเก็บ Data เราพูดไม่ได้ ใช่เพราะเราไม่ได้เก็บ Data ของเขา ค่ะคราวนี้ อันนั้นคือสมองนะกับมาลิงก์นิดนึงคราวนี้เนี่ย มาลิงก์กับตัวเพราะบรรยายเล็กน้อยแต่อันนี้จะขอขั้นกลางเล็กน้อย เวลาจะไปบรรยายหลายครั้งทุกคนจะถามว่าพี่จอยเวลาพูดถึงศักยภาพอะพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ถูกไหม บางทีสับสนเนาะ ศักยภาพบุคลิกภาพความสามารถ ability เอาวันไหนอะพูดเรื่องอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะบอกจะขอพูดเรื่องนี้ จริงๆภาษาอังกฤษอาจจะไม่ใช้คำว่า potentiality นะคะก็คือความสามารถสูงสุดที่จะเป็นไปได้ของบุคคลคนนั้นถ้าหากบุคคลนั้นได้รับการส่งเสริมสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งและถูกทั้งกายและใจอันนี้คือ definition ของจอย ในแง่ของศักยภาพเพราะว่าจะบอกว่าศักยภาพมัน เยอะอะ คือพูดถึงเรื่องหลายเรื่องอะแต่จอยจะขอพูดเรื่องนี้จะไม่พูดเรื่องอื่นนะคะแล้วจะมียกตัวอย่างเคสให้ดูด้วยนะคะอันนี้คือท่านนี้ค่ะมาเจอที่จอยพูดถึงว่าลองไปหาได้ถ้าเป็นนักการศึกษาที่เป็น ไอดอลของจอยสุดๆนะคะเซอร์เคนโรบินสันนะคะ แล้วท่านก็สนใจเกี่ยวกับเรื่อง passion หรือว่าสิ่งที่ drive ให้คุณเรียนรู้ค่ะ ไม่ใช่ผลสำเร็จอย่างเดียวพูดว่าอะไรที่ทำให้คนรู้สึกอยากเรียนรู้นะคะ แล้วพูดถึงเรื่องของการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปกำลังจะเปลี่ยนไปในโลกอนาคตนะคะทุกวันนี้แล้วท่านพูดได้ตรงใจจอยมากๆอ่ะเรื่องนะคะอันนี้เรื่องเล่าของท่านนะที่พูดในนั้น ผมอยากเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งให้ฟังกิลเลียนอายุ8 ขวบ ตอนที่ทางโรงเรียนส่งหนังสือมาถึงคุณแม่ของเธอ ทางโรงเรียนบอกว่าผลการเรียนของเธอแย่มากนะคะ เธอกวนสมาธิเพื่อนๆและแนะนำให้ส่งเธอไปโรงเรียนพิเศษสำหรับเด็กสมาธิ แม่ของกิลเลียนอ่านจดหมายจากโรงเรียนด้วยความวิตกกังวล และจัดการกับปัญหาด้วยการพาเธอไปหาจิตแพทย์ ในห้องคุณหมอกิลเลียนนั่งทับมือตัวเองไว้เพราะมันช่วยให้เธอไม่ตื่นเต้น คุณหมอถามคำถามมากมายเกี่ยวกับเธอที่โรงเรียนและเฝ้ามองดูเธอตลอดเวลา กิลเลียนไม่เคยคิดเลยว่าเธอมีปัญหาอะไร แต่จากที่ได้นั่งฟังแม่ของเธอตอบคำถามคุณหมอตอนนี้เธอเริ่มไม่แน่ใจอีกแล้ว คุณหมอขอตัวออกไปคุยกับคุณแม่นอกห้องคุณหมอเปิดเพลงทิ้งไว้ให้เธอฟังก่อนที่จะเดินออกไป ที่ด้านนอกลับตาจากกิลเลียนคุณหมอบอกคุณแม่ว่าคอยดูลูกสาวของคุณให้ดีนะครับ สิ่งที่คุณแม่เห็นคือกิลเลียนลุกจากโซฟาและเคลื่อนไหวตามเสียงเพลงด้วยท่วงท่าที่เป็นธรรมชาติที่สุดอย่างมีความสุข คุณนายลินกิลเลียนไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเธอเป็นนักเต้นพาเธอไปโรงเรียนสอนเต้นเถอะครับคุณหมอแนะนำแม่ของกิลเลียนทำตามที่คำแนะนำของคุณหมอพากิลเลียนไปโรงเรียนเต้นนะคะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วฉันได้ไปโรงเรียน ไปเรียนในโรงเรียนใหม่ ห้องเรียนที่พบแต่คนที่เหมือนกันคนที่นั่งอยู่ไม่สุขคนที่ต้องเคลื่อนไหวถึงจะคิดอะไรออก ขอบคุณมากนะคะแม่ นี่คือเรื่องราววัยเด็กของกิลเลียนลินนักเต้นระดับโลกผู้ออกแบบท่าเต้นละครแคทแล้วก็ Phantom of Opera ที่โด่งดังค่ะนี่ตัวจริงค่ะ ถ้าวันนั้นนักจิตวิทยาคนนั้นพูดแตกต่างเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่ potentiality ที่เราพูดถึงจะถูกโยนทิ้งค่ะ ความสามารถที่เราบอกว่าไม่มีอ่ะมันจะไม่อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นคำเราสิ่งที่จะพูดถึงคือพูดถึงอย่างเงี้ยจะพูดถึงความ ศักยภาพที่พูดถึงเนี่ยพูดถึงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมองเด็กด้วยสายตาที่แตกต่างอะค่ะมองมุมใหม่บ้างนะคะ ค่ะสำหรับเซอร์นะคะจอยฝากไว้เลยค่ะปัจจุบันท่านยังพูดอยู่เยอะมากนะคะในหลายๆที่จอยหวังว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เชิญท่านมาเมืองไทย ถึงเวลาแล้วที่การศึกษาของเราควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้เทียบเท่ากับการสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้ นะคืออ่านออกเขียนได้อย่างเดียวไม่ได้มีความสามารถที่จะช่วยให้เขาไปต่อได้ค่ะเขาต้องคิดสร้างสรรค์เป็นด้วยนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า จะพูดถึงทฤษฎีเรื่องของ EQ IQ ก่อนที่มันจะมาเพราะมันมีประวัติศาสตร์เนอะของการที่เวลาเราพูดถึงศักยภาพในบ้านเราในโลกเรา สมัยก่อนเราวัดด้วยใช้ทฤษฎี EQ IQ อะไรตอบใช่ไหมคะมากมายแต่ทุกวันนี้เรากำลังจะพลิกผันจากทฤษฎีตัวนั้นนะเข้าสู่ทฤษฎีที่เราเรียกว่า multiple intelligence นะคะแต่เราขอกลับไปดูรากเหง้ามันสักนิดนึงนะคะ แล้วจะมีเรื่องเล่าเยอะเกินไปสงสัยก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะคะก็มาถึงตรงนี้ก่อนอ่ะ ก็จะบอกว่าในการที่จะค้นหาศักยภาพในตัวเด็กหรือว่าในตัวลูกเนี่ยสิ่งอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือเป็นผู้ให้ค่ะ นะคะให้อะไรให้อันดับแรกก็คือ ให้โอกาส งั้นถ้าเป็นคุณครู ก็คือให้ความรู้แต่ถ้าให้พ่อแม่ก็คือให้โอกาสที่เขาจะ สามารถที่จะขวนขวายอะสามารถที่จะไปเป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นนั่นคือให้เรื่องของความสามารถค่ะเรื่องของ IQ ถ้าลูกเรามีทักษะความสามารถทางนั้นสูงและเด็กนักเรียนเรามีทักษะนั้นได้สูงควรสนับสนุนและให้โอกาสเขาที่เขาจะแสดงความสามารถตัวที่เป็น IQ ตัวนั้นของเขาออกไปค่ะ นะคะ ให้เวลาอันนี้ก็คือทั้งพ่อแม่และรวมถึงคุณครูด้วยนะคะเพราะจะเข้าใจว่าคุณครูมี50คนอยู่ในห้องนะคะแต่การให้เวลาคือส่วนที่จะพัฒนา part ตัวที่เรียกว่า EQ ให้กับเด็กๆได้นะคะเพราะถ้าเราฟังเขาสักนิดนึงแล้วเราเข้าใจเขาสักนิดนึงเนี่ยเรื่องของ EQ ของเด็กมาแน่นอนค่ะโดยไม่ต้องทำอะไรอันนี้คือ ขั้นตอนง่ายๆนะที่คิดถึงนะคะ ให้ทดลองทำเองนะคะอันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับทฤษฎีตัวที่เขาเรียกว่า adversity ของquadrant นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการให้เด็กต้องทดลองทำอย่าบอกเขาอย่างเดียวอะ อาจจะให้โจทย์แต่โจทย์มันต้องเป็นโจทย์ปลายเปิดอะไม่ใช่ปลายปิดอะ ใช่ไหมคะจะพูดถูกไหมมันเป็นลักษณะของการที่บอกว่าให้เขาคิดต่อว่าจะทำยังไงต่อดีซึ่งจริงๆเนี่ยจะพูดไปแล้วนะ มันง่ายกว่าที่คุณครู ที่เป็นคุณครูของเราทำอยู่กันทุกวันนี้นะเพราะคุณครูที่เราทำอยู่ทุกวันเราต้องทำการบ้านเยอะมากเพื่อจะฟีดให้หมดเลยอะ แต่ถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนี้ที่จะพูดอะ แกทำการบ้านน้อยมากนะเพราะที่เหลือเนี่ยคืออะไรวะแกแค่คิดภาพรวมแกเป็นนักบริหารจัดการอะแกคิดเสร็จปุ๊บแกโยนที่เหลือกลับเป็นการบ้านให้ลูกศิษย์ทำ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราผลักภาระนะเพราะอะไรคะ เพราะว่าลูกศิษย์ได้คิดถูกไหมคะเขาได้สร้างสรรค์เขาได้ทำสิ่งใหม่หนังสือเล่มนี้สำคัญค่ะ ให้รู้จักผิดหวัง ล่าสุดจอยมีผู้ปกครองมาหาจอยแล้วบอกว่า เขาต้องการหาโค้ชให้ลูกเขาจะถามว่าเรื่องอะไร ล่าสุดลูกเขาสอบได้ 3.75 เด็กมัธยมต้นนะคะ เสียใจร้องไห้ไม่ออกจากห้องมา3 วันแล้ว พลาดตัวเดียวเลยทำให้เกรดตกมาแค่นั้นนะแต่ไม่สามารถที่จะพลาดได้เพราะตลอดชีวิตก่อนที่จะมาถึงตรงม.ต้นเนี่ยเยียอะไรแล้วไม่รู้เป็นเด็กอินเตอร์ ไม่เคยพลาดเลยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งนี้พลาดนี่ fail อย่างสุดๆพ่อแม่ไม่รู้จะทำยังไงสอน ดีลกับเด็กไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องฝึกให้พลาดตั้งแต่เล็กเลยค่ะ ต่อให้ลูกเรา perfect ขนาดไหนต้องฝึกให้เรียนรู้เรื่องของความพลาดหรือว่าเราเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า resilient นะคะก็คือการ ความที่จะยืดหยุ่นในเรื่องของการที่ว่ามันได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะบางครั้งคุณก็ได้บางครั้งคุณก็ไม่ได้อ่ะคุณไม่สามารถทำให้เขาชนะตลอดกาลได้อ่ะ นะคะ แล้วก็โซเชียลก็คือให้ความรักความอบอุ่นซึ่งจอยชอบทฤษฎีถ้าใครอยากไปดูงานถ้ามาเจออยากจะส่งใครไปดูงานที่โรงเรียนประสานมิตรจะยินดีนะคะจะประสานให้ของประสานมิตรเนี่ยตอนแรกจอยก็ต้องยอมรับว่ามันทำยากเนอะแต่ก็ไม่แน่นะคุณครูจากทางนี้อาจจะเห็นมุมมองนะที่ต่างไปแล้วมาใช้กับโรงเรียนที่มี sizing ขนาดใหญ่ได้ก็ได้ในบางกิจกรรมที่เขาใช้อยู่นะคะเขามีหลายกิจกรรมมากที่เขาทำตอนเช้าเขาเนี่ยเขาใช้เวลาเยอะมากกับกิจกรรมช่วงเช้าของเขาไม่ใช่แค่เคารพธงชาติอ่ะเขามีตั้งแต่กอดกันเขามีตั้งแต่เต้นโลค่าอะไรของเขาก็ไม่รู้ค่ะสลับกันไปแต่เยอะมากซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นน่ะเน้นเป็นเรื่องของตัวความอบอุ่นค่ะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่ช่วยน้องนะคะป.3 ช่วยป.1 ป.อะไรอย่างเงี้ยของเขาก็จะมีเรื่องของโซเชียลตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ และแน่นอนทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยทำมาเสร็จแล้วเราก็หวังว่าเด็กของเราโดยไม่ต้องไปนั่งวัด performance อะไรเขาจะประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะ อ่ะถึงตรงนี้ก่อนเนาะแต่จริงๆก็ไม่มีคำถามเพราะจะเล่าทั้งนั้นเลยตรงนี้จะเป็นเนื้อหาละแต่เบรกอะนิดนึงมีใครมีคำถามไหมคะ ก่อนจะไปต่อเรื่อง multiple คุณ multiple intelligence ไหมคะ จริงๆจะชอบมันมากนะ MI แปลว่าอะไรคะ ทองชอบนึกถึงหนังเรื่อง Mission Impossible <laughs> แต่ในความเป็นจริงจะบอก Mission เนี้ย possible นะคะก็คือ multiple intelligence นะคะพหุปัญญา คุ้นไหมคะคุ้นไหมคะได้เรียนได้เคยคุ้นได้เคย train มาก่อนไหมคะ ไหม yes no ได้โอเค นะคะเจ้าของทฤษฎีค่ะพหุปัญญานะคะ ก็คือดร.โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์นะคะเป็นนักจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะแล้วก็สิ่งที่ท่านคิดก็คือว่าไม่มีสมองของใครถูกออกแบบมาให้โง่ ไม่เชื่ออย่างนั้น นะคะ เชื่อว่าสติปัญญาของมนุษย์มีหลายด้านแล้วก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันขึ้นอยู่กับว่าใครจะโดดเด่นในด้านไหนบ้างและผสมผสานความโดดเด่นหรือว่าสิ่งเหล่านั้นแสดงออกมาเป็นเรื่องของความสามารถนะคะโดยที่ความสามารถนั้นต้องเฉพาะตัวด้วยของแต่ละคนมันก็เลยมาสอดคล้องมากกับลายผิวของเราค่ะเพราะเวลาเราพูดถึงลายผิวเราพูดถึง คนคนนั้นอะเราไม่พูดถึงคนอื่น ดังนั้นตัวทฤษฎีตัวนี้มันก็เลยเหมาะกับเราอย่างยิ่งในการที่จะมาจับว่างั้นเรากำลังพูดถึงศักยภาพของเด็กคนนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นนกอะไรไม่ว่าจะเป็นนกคล้ายกันขนาดไหนนกกระจอกเทศเหมือนกันตัวรองเป็นห่านป่าเหมือนกันแต่นั่งอยู่สองคนความสามารถไม่เหมือนกันค่ะ นะคะ ปัญญา8ด้านที่ดร.หดนะคะพูดถึงมีเรื่องของภาษา ภาษาอังกฤษเรียกว่า linguistic เนาะค่ะแล้วก็ตรรกะหรือว่าด้านคณิตศาสตร์ด้านมิติสัมพันธ์ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวค่ะด้านดนตรีด้านมนุษยสัมพันธ์ด้านการเข้าใจตนเองแล้วก็ธรรมชาติวิทยาปัจจุบันท่านออกหนังสือเล่มใหม่อันนี้เป็นหนังสือของท่าน Frame of Mind เป็นเล่มแรกตอนพูดถึงทฤษฎีตัวนี้ นะคะ ปัจจุบันออกเล่มใหม่มาแล้วจำชื่อไม่ได้เขาไม่ได้เขาเวลาเขาเขียนเขาจะไม่เขียนชื่อ multiple intelligence นะคะจะจำชื่อใหม่ไม่ได้ละ ปัจจุบันออกมามี 10 intelligence อีก2 intelligence เนี่ยท่านยังไม่ เคลมเนาะเป็น intelligence แต่เป็นการพูดไว้ในบทท้ายๆต่อว่าหวังว่าในอนาคตคงจะมีคนเข้ามาทำงานวิจัยหรือว่ามาเขียนต่อจากท่านมาต่อยอดงานวิจัยของท่านใน2ความสามารถสุดท้ายอยากรู้ไหมคะว่า2ความสามารถสุดท้ายที่ท่านเกริ่นไว้เป็นเรื่องอะไรหรือว่าเดาได้ไหมอยากเดาไหม ถูกต้องใครพูดคะใช่ อ๋อ <laughs> ขออภัยค่ะใช่ กับอีกอันนึงซึ่งตลกแต่ว่าก็สมควรก็มันก็เป็นเรื่องจริงนะคะก็คือเรื่องเซ็ก นะคะซึ่งมันก็อยู่กับเราอะค่ะนะคะแต่ฝรั่งเขาก็จะมีเรื่องนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะไม่มี2เรื่องนะคะการคงอยู่การ existing ทำไมเราถึงเกิดมาทำไมเราถึงอยู่บนโลกนี้ทำไมเราถึงต้องมาอยู่บนที่นี่นะเป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ยังต้องคุยกันอีกนานเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่มีข้อสรุปสำหรับตัว multiple intelligence อีก2ตัวที่ท่านคิดขึ้นมาแต่หนังสือ